ไม่เป็นไรค่ะ พวกเราไปไปกันเองได้เกรงใจ
ตึงปุ๊บเห็นเห็นอึ่งอยู่ตรงนี้อยู่ แล้วตะโกนไป ไปพี่เพิ่ม
ไปพี่เพิ่ม
อึ่งไปหยิบเงิน
อื่นไปหยิบเงินบนเรือนให้ข้าด้วย
ช่วงเนี้ยพระเอกก็จะหันไปแบบยังไงล่ะยังไงล่ะซึ่งซึ่งเจ้าขาดเสร็จตึ้งปุ๊บ
หยิบ
แต่ก็เรียกเออ
นายข้าเป็นลูกชายออกยามสู่สาคร
วิ่งตาม
เรือแพงวิทยาถ้าไปด้วยกัน จะได้เข้าขอบจะได้ช่วยเหลือ อะไรก็จะช่วยเหลือได้เข้า
มีเฟอร์รารี่ด้วยเหรอ
ครบถ้วนกว่าไปกันเองนะครับ
เฟอร์รารี่ที่เรียกว่าม้าเหรอ หันมองหน้ามองหน้ามองหน้า
อยากไปด้วยก็ไป แต่ข้าไม่ได้ขอ
ถึงพอหันมาหันมาน้องอาจจะแบบเดินเดินไปเดินไปนิดแล้วอาจจะแบบดีดนิ้วก็ได้
พี่นายไม่อยากได้ท่านี้
อะไรก็ได้
หรือว่าน้องมีท่าอะไร
มีการช็อปเหมือนเหมือนความรู้สึกเหมือนเสร็จอะเสร็จฉันเข้าล็อก เออ เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นอยากเป็น
เป็นมาทำมาจาก
เออ อันนี้เรียกว่าอึ่งอะอึ่งอ้าวมา มา ลองดูซ้อมบล็อก
คุณพี่ไม่หยุดกินเลย
ไม่กินข้าวเลย
ทั้งวันไม่กินข้าว กินแต่ของโปรด
เดินแค่นี้เดินไม่ผ่าน
อ่าแม่คุณผู้กำกับ
เดินตั้งหลายรอบ
เป็นที่พัดลม
หรอไม่ใช่พัดลมนะ
ใช่ใช่
โอเคไป
ไม่ได้แบบติดบทหรืออะไร ไม่
น้องเรียนเสร็จแบบเป็นอึ่งอ่างอะเออเออเออเดี๋ยวก็ได้วิ่งมาได้ โอเค
งานง่าย ๆ สบายๆ มีแต่คนกันเองทั้งนั้นน่ะ
ก็นอนเล่นนอนถ่ายไปดิ
อืม